สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ตลาดคริปโตเคอเรนซี bitcoin วันนี้นะครับ มีเรื่องให้เราต้องมานั่งจับตากันเพิ่มเติมมากขึ้นเนาะในฝั่งเทคนิคแล้วก็ทางฝั่งของข่าวสารด้วยนะครับ เมื่อตอนช่วงเช้านะก่อนที่ปิดภาพ day bitcoin drop ลงไปประมาณ 2%ได้นะครับ แล้วก็กลับขึ้นมายืนแถวประมาณ 26,000 เป็นช่วง ranging โซนราคาเดิมเลยนะ ก็ลงไปทำจุดต่ำสุดแถวประมาณ 25,300 นะฮะก็ดูเหมือนจะมีแรงช้อนซื้ออยู่นะ แล้วก็ทางฝั่งข่าวสารเนี่ยค่อนข้างสอดคล้องสัมพันธ์กันนะครับ เพราะว่ามี address หนึ่งเนี่ยที่กำลังสะสม bitcoin อยู่ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็นวาฬตัวใหม่หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ address เนี่ยขึ้นมาอยู่ ranking อันดับ 3 ละ 3 เดือนเนี่ยเขาสะสม bitcoin ประมาณ 118,000 BTC ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็น BlackRock หรือเปล่านะ เพราะว่า BlackRock ก็มีการยื่น Bitcoin Spot ETF แล้วก็รอ pending ในการ approve อยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วก็ในฝั่งของข่าว FUD BNB เนาะว่ามีการเทขาย Bitcoin ออกมานะครับเพื่อที่นำเงินตรงนั้นเนี่ยมาช้อนซื้อในฝั่ง BNB เพราะว่าราคามัน drop ลงมาค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ถ้าดูในฝั่งเทคนิคของ BNB เนี่ยก็ค่อนข้างสอดคล้องสัมพันธ์กับข่าวนี้อยู่นะ เพราะว่าดูเหมือนจะมีการอ่อนแรงเกิดขึ้น แล้วก็มีแรงเข้าไปช้อนซื้ออยู่นะฮะเทคนิคภาพรวมนะครับตอนนี้เรามองกันยังไงเดี๋ยวรีบดูกันในคลิปครับ และสปอนเซอร์ในคลิปนี้นะครับสนับสนุนโดย Miningpro ครับ Miningpro นะครับเป็นบริษัทที่ให้บริการครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องการขุด Bitcoin นะครับซึ่งเขาจำหน่ายเครื่องขุด Bitcoin พร้อมให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับเราสามารถบริหารจัดการผ่านคลาวด์แบบ 100%ได้เลย เรียกได้ว่าจบครบเรื่องการขุด Bitcoin ต้อง Miningpro ครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ อยากขอเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ รวมถึงคอมเมนต์ด้วยนะคนละหนึ่งคอมเมนต์จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ และใครอยากเข้าไปคุยต่อในไลน์เป็นแชทหรือว่า Discord เนาะสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยสำหรับเพื่อนที่เป็น Supporter ของเรามีการกดสมัคร YouTube ตอนนี้มีการอัปเดต direction การเทรดนะครับแบบ real time ในชุมชนเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ทั้งฝั่ง Bitcoin Cryptocurrency แล้วก็ทองคำด้วยนะครับที่ค่อนข้างฮอตเลยนะตอนนี้นะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งข่าวดีก่อนแล้วกันมีข่าวหลายอย่างเลยนะที่จะมาอัปเดตเพื่อนๆนะครับอันแรกเลยคือตอนนี้เขามีการเข้าไป track address หรือว่ากระเป๋าเงินของ Bitcoin นะครับ address หนึ่งนะแล้วก็พบว่ามีการสะสม Bitcoin นะในช่วงระยะเวลา 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยปริมาณ Bitcoin ที่เขาถืออยู่นะครับ 118,300 Bitcoin หรือว่าคิดเป็นดอลลาร์ประมาณ 3,000 ล้านเหรียญซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็ตัว ranking เนี่ยตอนนี้ขึ้นมาเป็นอันดับ 3 แล้วนะครับสำหรับตัวขนาดไซส์ของกระเป๋าเงินเนาะแล้วหลายคนก็ไปลือว่าน่าจะเป็น BlackRock นะเพราะว่า BlackRock เนี่ยมีการ pending นะในฝั่งของตัว Bitcoin Spot ETF นะครับที่ขอจากทางฝั่ง SEC อยู่นะครับอาจจะมาช้อนซื้อในช่วงนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพื่อนคิดเห็นยังไงก็พิมพ์เข้ามาคุยแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้ ปริมาณการถือนะครับ 118,300 เนี่ยถ้าเกิดเทียบเท่ากับตัว Bitcoin Treasury เนาะของ MicroStrategy เนี่ยที่เขาถืออยู่ประมาณ 52,800 นะก็ใกล้ๆกันแล้วนะก็เก็บมา 3 เดือนเองนะดังนั้นปริมาณเงินมันต้องเยอะมากๆนะในการที่แบบจะ flow เข้ามา หรืออาจจะมาจากทางฝั่งของ Traditional Finance หรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ซึ่งตัวเลข address นั้นเพื่อนสามารถเข้าไป track ดูกันได้นะครับ อันนี้ก็มีปริมาณเงินบอกอยู่นะว่า balance เนี่ยที่เขาถืออยู่ประมาณ 3,000 กว่าล้านเหรียญนะครับ Bitcoin ก็ถืออยู่ประมาณ 118,000 กว่า BTC นะครับเผื่อใครอยากจะเข้าไปดูเข้าไปเช็คนะอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของข่าวที่เป็นข่าวไม่ดีไหมหรือว่าข่าวดีอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เป็นข่าว FUD แล้วกันนะว่าทางฝั่งของ Binance ได้มีการขาย Bitcoin ออกมานะครับเพื่อที่จะนำไปช้อนซื้อนะครับตัวเหรียญของตัวเองก็คือ BNB นั่นเองที่มันมีการปรับตัว drop ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับท่านเพื่อนดูจากทางฝั่งของราคาเนาะตอนนี้มัน drop ลงมาจาก peak จุดที่เป็นจุดยอดเลยนะเดี๋ยวดูในภาพ week ภาพ month นิดนึงนะครับรู้สึกว่าจะประมาณ 70%ได้นะครับที่ขึ้นไป peak ด้านบน แล้วก็ drop ลงมา ถามว่า drop ลงมาเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะนะเมื่อเทียบกับคริปโตเคอเรนซีตัวอื่นนะครับแต่ในช่วงระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการดิ่งลงมาค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าอาจจะมีทางฝั่งของข่าว FUD เยอะ แล้วก็มีเรื่องคดีที่ pending กันอยู่ด้วยนะครับก็ทำให้ drop ลงมา 4 เดือนนี้ประมาณ 40%ได้นะครับดังนั้นเนี่ยข่าวนี้ก็มีมูลที่น่าจะเป็นความเป็นจริงอยู่ประมาณหนึ่งนะครับก็อาจจะหลายคนอาจเชื่อมั่นใน CZ ใช่ไหมแต่มันก็เชื่อมั่น 100%ไม่ได้นะครับ not your key not your coin นะครับเหมือนตัววิกฤต FTX ที่มันเกิดขึ้นเนาะอ่ะอันนี้ก็อาจจะต้องระมัดระวังกันนะครับ แต่ในภาพ day เนี่ยถ้าดูในฝั่งสัญญาณการปรับตัวขึ้น หรือว่าถ้าเกิดเขามีการช้อนซื้อจริงๆเนี่ยราคามันต้องปรับตัวขึ้นใช่ไหมตอนนี้ก็เริ่มมีการปรับตัวดันขึ้นมาแล้ว แล้วก็ถ้าดูในฝั่งเทคนิคเนี่ยก็มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะเพราะว่าราคามันทำ new low ไหมแต่ในฝั่ง RSI เนี่ยภาพไกลๆนะครับมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันมีแรงช้อนซื้ออยู่นะแถวโซนนี้นะครับอาจจะกลับตัวขึ้นไปได้ หรือว่าจะเป็นลักษณะของการ sideway เกิดขึ้นได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับในฝั่ง BNB คราวนี้ อยากเพื่อนดูในฝั่งของตลาดภาพรวมก่อนนิดนึงนะก่อนที่จะไปในฝั่ง Bitcoin ด้วยนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยดาวโจนส์มีแรงเทขายเกิดขึ้นนะปรับตัวเป็นแท่งเต็มอีกรอบนึงนะหลังจากที่ดูเหมือนจะมีแรงดึงกลับใช่ไหมแล้วก็กดลงมาประมาณ100กว่าจุดนะครับในภาพมันภาพ week เนี่ยก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันกลับมาเล่นในโซนด้านล่างแล้วนะที่จะเป็นแนวรับสุดท้ายนะครับที่ไม่ควรหลุดนะครับถ้าหลุดลงมาเนี่ยก็จะมีแถว 337 ถ้าหลุดลงมาก็จะเป็นลักษณะของการทำบันไดขั้นก่อนหน้าที่หักลงมานะครับอาจจะมีแรงเทขายต่อเนื่องเกิดขึ้นได้นะเพราะว่าในฝั่ง RSI ก็จะฉีกออกมาด้วย แล้วอาจจะส่งผลในฝั่งของ Bitcoin Cryptocurrency ด้วยนะฮะNASDAQ เหมือนกันนะครับก็มีแรงเทขายเกิดขึ้น แต่เมื่อวันก่อนก็มีแรงดึงกลับอยู่นิดหน่อยนะครับยังดูดีกว่าดาวโจนส์นะ ทางฝั่งน้ำมันนะครับยังปรับตัว correction ลงมาอยู่เพราะว่าตอนนี้น่าจะเป็นการ correction ของภาพมันอยู่นะเพราะว่ามันปรับตัวขึ้นมาทั้งเดือนเลยนะเดือนก่อนเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะเต็มแท่งเลยดังนั้นเนี่ย ตัวเดือนนี้อาจจะมีการย่อเกิดขึ้นบ้างนะครับแต่ก็ไม่ควรกดลงไปเล่นโซนเดิมนะครับถ้ายังอยากจะฟอร์มตัวเป็นลักษณะของ up trend อยู่นะครับในฝั่งน้ำมันนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูในฝั่งของตัวดอลลาร์กันบ้าง ดึงกลับขึ้นมานะเมื่อวานดอลลาร์นะครับมีแรงดึงกลับขึ้นมา นี่นะครับดึงกลับขึ้นมาเนาะแล้วก็ขึ้นมาจ่อตัวแนวต้านด้านบนละแถว104นะครับหลังจากที่จ่อแถวนี้อยู่สักพักนะ103แล้วก็เบรกขึ้นมาต่อนะครับ RSI ก็ฉีกขึ้นมาต่อดังนั้นเนี่ยบ่งบอกว่าดอลลาร์ค่อนข้างมีแรงเลยนะหลังจากที่ทำจุด bottom แถว99ไปนะประมาณ100จุดตรงนั้นนะครับอ่ะเริ่มกลับขึ้นมาคราวนี้ในฝั่งทองคำค่อนข้างเซ็กซี่เลยนะช่วงนี้นะครับปรับตัวยังปรับตัวขึ้นต่อเนื่องอยู่นะ 3-4 วันติดนะครับแล้วก็ ตัวสัญญาณในการเทรดของเราเนี่ยเราก็ได้มีการอัปเดตตั้งแต่ตอนช่วงวันที่16ในการเทรดทองเนาะก็เปิดเวอร์ชันฝั่งขา long ขึ้นมาอยู่นะครับในภาพ4ชั่วโมงก็ยังสามารถ run ได้ค่อนข้างสวยอยู่นั่นเพื่อลองดูนะครับ RSI ก็ยังฉีกอยู่เลยเนาะยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงอะไรเกิดขึ้นนะครับ Let Profit Run ไปก่อนนะครับก็เดี๋ยวจะอัปเดตเพื่อนๆต่อเนื่องด้วยนะใน Discord นะครับเพื่อนก็สามารถเข้าไปแจมกันได้และใครที่ยังไม่ได้มี account ในการเทรดทองเนาะก็สามารถ register XM นะครับผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ Bitcoin กันบ้างแล้วก็ตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงภาพ day เนี่ยปิดไปเดี๋ยวเพื่อนดู เมื่อวานเนี่ย ตอนช่วงเช้าๆนะก่อนจะเช้านะ ก่อนตอนช่วงภาพ day จะปิดเนี่ยมีการปรับตัวดิ่งลงไปนะครับแถวประมาณ 25,300 แล้วก็ดึงกลับขึ้นมาเนาะซึ่งตรงนี้มันเป็นเหมือนสัญญาณการกลับตัวเหมือนกันแต่ยังไม่มีสัญญาณการ confirm พวกแบบ big white เกิดขึ้นหรือว่าเป็นแท่งใหญ่ๆแท่งเต็มๆตามมานะครับแล้วในภาพของ4ชั่วโมงภาพ day เนี่ยผมยังไม่เห็นสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะซึ่งผมรอมาหลายวันแล้วนะครับถ้าเกิดมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นเนี่ยผมก็จะอัปเดต position ในการเปิดให้กับเพื่อนๆใน Discord นะครับซึ่งรอมาเนี่ยแท่งนี้ก็ไม่โดนแท่งนี้ก็ไม่โดนแท่งนี้ก็ไม่โดนแล้วก็3แท่งนี้ก็ไม่โดน6วันแล้วนะยังไม่ได้เปิด position เลยนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีสัญญาณอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับคราวนี้มันปรับตัวดิ่งลงไปแล้วก็มีการดึงกลับขึ้นมาไม่แน่ใจว่าใครช้อนเหมือนกันนะแต่แรงซื้อค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็การปรับตัวลงไปเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้อาจจะไม่หลุดนะเปอร์เซ็นต์ก็ยัง 50-50 อยู่นะที่มันจะหลุดหรือไม่หลุดนะครับตรงนี้แต่ถ้าเกิดจะฟอร์มตัวมาเป็นลักษณะของ2จบนะครับแล้วขึ้นต่อเนี่ยเป็นตัวลักษณะของ5ขยายตรงนี้นะครับที่เรา forecast ไว้ในเคสแรกนะตรงนี้ต้องไม่หลุด นะครับถ้าหลุดมาเนี่ยจะเป็นการ confirm แล้วว่าน่าจะไม่ใช่เคสนี้แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของเคส2ที่เราได้มีการ forecast กันไว้นะครับคราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของภาพย่อยๆกันบ้างว่าถ้าเป็นเคสแรกเนี่ยนะครับสัญญาณในการกลับตัวมันจะมีอะไรบ้าง ให้เพื่อนดูก่อนหน้านี้ก่อนเลยนะตอนช่วงที่ Bitcoin drop ลงไปแล้วเรา forecast ว่านี้เป็น wave 4ที่กำลังจะขึ้น5เนาะ wave 4ตรงนี้มีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นพอดีเลยนะครับมี divergence เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยผมก็เลยรอชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะที่จะ drop ลงไปแล้วปิด ในแท่ง4ชั่วโมงให้เราเห็นหน่อยนะแล้วก็ในภาพ day ปิดสวยๆปิด divergence ให้เห็นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณในการเปิด position ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งเดี๋ยวรออัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งอยู่นะในภาพ4ชั่วโมงนะรอสัญญาณ divergence เกิดขึ้นอยู่ซึ่งตัวแนวต้านที่น่าจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นนะผมคิดว่าตรงนี้มีแน่นอนประมาณ 28,400 ถ้ามันกลับตัวขึ้นไม่ได้แถวโซนนี้จะมีแรงถล่มเกิดขึ้นแต่ก็ต้องไปดูหน้างานอีกทีว่ามันมีแรงเทขายเยอะหรือว่าน้อยขนาดไหนนะครับเพราะว่าตรงแถวประมาณ 28,600 เนี่ยมันก็จะมีตัวแนว trend line ด้วยนะที่มันหลุดลงมา ถ้าเพื่อนลองดูเนาะแนว trend line ภาพไกลๆก่อนนะครับภาพไกลๆตรงเนี้ย นะฮะตัวโซนขาวตรงเนี้ยใช่ไหมก็จะไปสอดคล้องกับภาพ4ชั่วโมงเมื่อกี้ที่เรา zoom in เข้าให้เพื่อนดูนะครับว่าแถวประมาณ 28,000 กว่าๆแถวเนี้ยถ้าขึ้นไปได้ก็จะมีแรงเทขายเกิดขึ้นเพราะว่าตรงนี้มันหลุดลงมาเนาะดังนั้นการขึ้นไปตรงนี้มันจะกลายเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแกร่งละนะครับที่จะเป็นจุดทดสอบเหมือนกันว่าจะกลับขึ้นไปได้ไหมซึ่งผมคิดว่านะถ้าเกิดเขาจะกลับขึ้นไปเล่นโซนบนตรงนี้เนาะไป test นะมันอาจจะมีการ ทำขาจบตรงนี้แล้วก็ขึ้นเป็นลักษณะของ wave 1ใหม่แล้วก็มีแรงเทขายแต่ลงไม่ทะลุละนะครับคือย่อเป็น2แล้วก็ขึ้นต่อเลยเป็นชุดใหญ่ นะครับอันนี้คือเรายัง forecast ว่าน่าจะเป็นเคส1ตรงนี้ได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะคราวนี้ ลักษณะของการปรับตัวลงลึกไปเลยก็คือชุดนี้ที่เรากำลังรออยู่เนี่ยนะครับมันลงแรงลงทะลุไปเลยลงทะลุของ wave 4ตรงนี้ไปอาจจะทำให้การปรับตัวตรงนี้ขา A มันค่อนข้างครบแต่ผมว่าการหลุดตรงนี้น่าจะมีแรงลูดเกิดขึ้นประมาณนึงเลยนะถ้าเราดูแรงเทขายตรงนี้ที่มันจะหลุดลงไปเนาะผมคิดว่าน่าจะมีแบบ 4% เนี่ย drop ลงไปแบบ เทลงไปเพราะว่าคนที่เทรดตาม horizontal line หรือว่าแนวรับที่เป็นแนวนอนเนี่ย panic แน่นอนแล้วก็มีการ stop loss มีการตัดขาดทุนกันเกิดขึ้นดังนั้นก็ทำให้ขา A เนี่ยตรงนี้มันสมบูรณ์แบบนะครับถ้าลงลึกนะก็คือลงแรงตรงนี้แต่ถ้าเกิดลงไม่แรงมี divergence ตรงนี้ก็มีโอกาสเกิดลักษณะของเคสแรกเกิดขึ้นได้นะครับคราวนี้ถ้าเกิด drop ลงไปเป็นขา A เนี่ยครบ5ขาใช่ไหมก็จะมีการปรับตัวขึ้นมาเป็นขา B ซึ่งขา B ตรงนี้ถ้าเรามองการปรับตัวขึ้นของเขาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นแบบเป็นลักษณะที่ไม่ได้เป็นเทรนด์ที่ชัดเจนก็คือขึ้นแบบสวิงขึ้นไปแบบนี้นะครับขึ้นมาเป็น A ย่อ B แล้วก็ขึ้น C ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมใส่เป็นสีขาวให้เพื่อนเห็นจะได้เห็นความแตกต่างกันเนาะเนี่ย A ขึ้น A ย่อ B ขึ้น C ตรงนี้นะครับเป็นจบ B ก็ขา correction เนี่ยจะมี3ขาแล้วก็ drop ลงต่อนะครับไปขา C ด้านล่างเป็น5ขาด้านล่างก็แนวรับเนี่ย Fibo ที่เราตีไว้เนาะ216นะครับตัวนี้ก็คือ 0.618 แล้วก็ด้านล่างเลยขา C ที่เป็นแบบไส้ๆเนาะที่คิดว่ากล่องเนี้ยมีโอกาสที่ลงไปทัชลงไปเจอกันได้เนาะแถวประมาณ 19,000 ถ้วนๆแล้วกันโดยประมาณนะครับมันก็จะสมบูรณ์ของตัวโครงสร้าง wave พอดีนะครับอันนี้ในกรณีที่ลงลึกนะแต่เกิดกรณีที่ลงไม่ลึกก็คือปรับมาเป็นแบบนี้แล้วขึ้นเลยนะครับเดี๋ยวรอดูกันอีกทีแต่ตรงนี้ข่าวมันค่อนข้างเงียบแต่ก็มีข่าวดีหลายอย่างเนาะในเรื่องการช้อนซื้อ Bitcoin ที่แบบปริมาณการซื้อมันค่อนข้างเยอะอาจจะทำให้ความเชื่อมั่นของคนมันกลับขึ้นมานะครับดังนั้นอาจจะต้องระมัดระวังกันด้วยเนาะ คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของตัวเอาคอยกันบ้างนะครับตัวที่จะมาเจาะลึกก็คือในฝั่งของตัว BNB เดี๋ยวดู BNB นิดนึงนะตอนนี้ก็มีการดึงกลับขึ้นมาตัวอื่นเนี่ยแดงๆกันหมดเลยนะ BNB บวกขึ้นมาประมาณ 2% นะครับแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นเพราะว่ามีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ภาพ week เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนดูนิดนึงภาพ week ก็ดูเหมือนจะมีการอ่อนแรงเนาะแต่ต้องทำการปิดก่อนนะใน week นี้แล้วก็ drop ลงมาให้เห็นก็จะมีการอ่อนแรงเกิดขึ้นไกลๆดังนั้นเนี่ย การปรับตัวหลังจากนี้ของ BNB เนี่ยแรงในขายจะน้อยลงอาจจะมีการ sideway อยู่ในกรอบด้านบนตรงนี้นะครับซึ่งกรอบของเขาเนี่ยถ้าเราดูการ sideway ของเขามันจะมีกรอบด้านบนตรงนี้ที่หลุดลงมาเนาะ 359 แล้วก็ด้านล่างเนี่ยแถวประมาณ 2 200 นะครับผมคิดว่าแถวโซนนี้น่าจะเป็นโซนสะสมได้เนาะถ้าเกิดใครที่อยากสะสม แล้วก็อยากจะเทรดสวิงอยู่ในกรอบนี้นะฮะในฝั่งของภาพ day ก็มี divergence เกิดขึ้นนะที่เราดูนะครับภาพ 4 ชั่วโมงก็มีเหมือนกัน เนี่ยท่านเพื่อนดูภาพ 4 ชั่วโมงนะเดี๋ยวผม กดตรงนี้ให้เพื่อนดูก่อนนะว่า 4 ชั่วโมงเนี่ยเห็นค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะว่า ราคาเนี่ยมีการ drop ทำ new low ไปเรื่อยๆเห็นไหม จนถึงจุด peak ตรงนี้เนาะแล้วก็มีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นของ RSI นะครับทำให้แรงในการดึงกลับเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงเนาะในแท่ง 4-5 แท่งที่ผ่านมาตรงนี้ของ 4 ชั่วโมงนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะการช้อนซื้อก็ได้ หรือว่าสัญญาที่เริ่มมีการเปิดในฝั่ง long ในตอนช่วงโซนแนวรับตรงนี้ที่เป็นกล่องแดงตรงนี้อยู่นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะ remark ไว้หลายคนอาจจะแบบมองเขาในด้านลบนะแต่ผมก็เริ่มกลับมามองในด้านบวกเพิ่มเติมแล้วนะครับในฝั่งทองคำเราไปแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเอาคอยตัวอื่นกันบ้างเนาะอย่างพวก OKB อย่างเงี้ยนะครับของ OKX เนี่ยก็ค่อนข้าง strong เลยนะถ้าเปรียบเทียบกันกับทางฝั่งของ BNB เนี่ยตอนนี้โซนที่เป็น accumulation zone ตรงนี้ยังไม่หลุดลงมาเลยนะเพื่อนแล้วก็วิ่งอยู่ในกรอบ sideway ตรงนี้นะครับซึ่งการ sideway แบบนี้นะครับในขาขึ้นเนี่ยมันบ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่าจะมีการปรับตัวเล่นในชุดหนึ่งที่เป็นชุดใหญ่ๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น up trend ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยถ้าเกิดคนที่ชอบเทรดลักษณะของการ follow trend เทรดตามเทรนนะหลังจากที่เขาได้มีการเบรกช่วงโซนนี้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเบรกขึ้นมาแล้วก็ย่อตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ปรับตัวขึ้นเลยเนี่ย ยาวๆเลยเนี่ยเป็น up trend เนี่ยมา sideway ตอนช่วงนี้แค่นั้นเองพอ sideway เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ wave 4ที่กำลังจะขึ้น5ชุดหนึ่งผมก็คิดว่าการปรับตัวขึ้นของเขาอาจจะมีโอกาสขึ้นไปแถวประมาณ 75 ได้นะครับอันนี้ก็ remark ไว้ผมใส่ไว้เป็นสีม่วงนะก็มีตัวเดียวนะครับที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับด้านล่างอ่ะคราวนี้มาดูกันในฝั่งของเอาคอยอื่นกันบ้างเนาะ ARB ก็ยังมองเป็น downtrend อยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการที่จะหาจังหวะสมมุติตลาดจะกลับตัวเนี่ยแล้วเราไปเลือกตัวที่เรายังมองเป็น downtrend อยู่เนาะก็ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่เพราะว่าบางที reward ที่เราจะได้ในขาขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เยอะนะครับอย่างเช่นพวก CSZ อย่างเงี้ยเราก็มองเป็น downtrend เหมือนกันถ้าตลาดจะกลับตัวเป็น uptrend จริงๆเนี่ยมันอาจจะขึ้นเมื่อเทียบกับตัวอื่นก็ไม่ได้เยอะนะครับหรือว่าท่านเพื่อนอยากจะดูความแข็งแกร่งของการเทรดของแต่ละเอาคอยเนี่ยเราก็สามารถดูเทียบได้นะอย่างเช่นสมมุติเราอยากจะส่อง ETH เนี่ยเมื่อเทียบกับ Bitcoin เนี่ยมันเป็นยังไงเราก็ลองเทียบดูเนี่ย ETH เทียบกับ Bitcoin นะครับก็ลองเปิดดูว่าเฮ้ยถ้าดูถึงความแข็งแกร่งของ ETH เนี่ยนะครับ sideway ไหมหรือบางทีเนี่ยdrop ลงมาไหม drop ลงมา drop ลงมา drop ลงมาตรงนี้ดูเหมือนยัง sideway อยู่นะนั่นหมายความว่า ปริมาณการปรับตัวขึ้นของ2เหรียญเนี่ยพอๆกันนะครับแต่ตอนช่วงที่มันเป็น downtrend เนี่ยถ้าเกิดเราจะเลือกที่จะ short เนี่ยถ้าเราไป short BTC BTC มันจะแข็งกว่าถูกป่ะเพราะว่า ETH เทียบกับ BTC ETH มัน drop ลงเห็นไหมดังนั้นเนี่ยถ้าเราเลือก short เราเลือก short ETH จะดีกว่า นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเลือกนะเพื่อนๆสามารถเอาไปดูกันได้นะครับแล้วก็ตอนนี้กิจกรรมของ OKX นะเพื่อนๆที่เป็น new user ก็สามารถมา register ได้นะครับ Exclusive Event ที่มี reward แจกให้สูงสุด 60,000 USDT นะครับก็สามารถมากด join now นะครับผ่าน landing page ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ทำการ deposit ทำการเทรดตาม ranking นะที่เขามีการแจกให้ก็คือ level 1เนี่ย start แจกให้ 10นะครับ10 เหรียญเนาะแล้วก็ไล่ไปถึง level 10 เลยที่ 60,000 USDT ซึ่งตรงนี้จะเป็น contract voucher เพื่อนๆสามารถไปกดเคลมแล้วก็สามารถนำไปเทรดในตลาดจริงได้เลยนะครับแล้วก็ได้ profit แล้วก็สามารถถอนได้ด้วยนะฮะอ่ะคราวนี้เพื่อนๆที่อยากจะเข้าไปแจมกันในฝั่ง Discord นะก็สามารถเข้ามากรอก UID หลังจากที่ทำการ register เสร็จแล้วนะครับในตัวห้อง OK Member ตรงนี้นะครับก็จะมีเพื่อนๆเข้ามากรอกกันเนาะแล้วก็จะมีน้องเขาให้ยศนะครับไล่ให้ยศเพื่อนๆนะครับครั้งหนึ่งประมาณวันหนึ่งวันครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปในห้อง OK Channel ตรงนี้ได้นะครับที่ผมจะมีการอัปเดต action การเทรดนะครับแบบ real time นะผมเปิดเมื่อไหร่ผมก็จะอัปเดต ใน pin ตรงนี้แปะไว้นะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้ แล้วก็สามารถดูการเคลื่อนไหว position ได้นะครับในนี้รวมถึงในฝั่งของตัว OKX File ที่เรามีการอัปเกรดไฟล์ใหม่ ที่พูดถึง overall จริงๆนะเพื่อน overall ในที่นี้ก็คือมีอายุนะครับมีพอร์ตต่างๆ ที่แยกไว้กับเพื่อนด้วย รวมถึงมีการ forecast เงินในตอนเกษียณให้กับเพื่อนด้วยนะครับ ในลิงก์นี้นะก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้ ก็จะเป็นเฉพาะ member นะที่สามารถเข้ามาดาวน์โหลดได้นะครับอ่ะหน้าตาของตัวไฟล์เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ เมื่อวานเนี่ยผมได้เข้าไปคุยกับเพื่อนใน Discord อธิบายนะถึงการจัดการเงินประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะครับว่าเฮ้ยเราต้องทำการกรอกยังไงนะครับแล้วก็ Safe Asset Risk Asset เนี่ยควรทำการเปรียบเทียบจากอายุของเราด้วยว่าถ้าเกิดอายุเรายังน้อยอยู่เนี่ยเราควรจะมี risk asset หรือว่ารับความเสี่ยงได้เยอะนะครับแล้วก็ปริมาณเงินที่เป็นเงินเดือน เป็นการปริมาณเงินของพอร์ตคริปโตในฝั่ง future นะครับในฝั่งของ spot ในฝั่ง grid พวกนี้หรือว่าเงินสดทองคำหุ้นอะไรพวกนี้นะครับผมก็จะแยกไว้ให้เพื่อนกรอก แล้วก็จะมีการ forecast นะครับว่าถ้าสมมติตอนนี้เราอายุ 40 เนี่ยถ้าสมมติ 80 เนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่ นะครับเพราะว่า พอเรารู้ income ใช่ไหม เงินที่เรานำไปลงทุน แล้วก็รวมถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงเงินในแต่ละพอร์ตเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นภาพรวม แล้วก็ตัวเป้าหมายตรงนี้มันจะชัดเจนและมันใกล้มากขึ้นนะครับรวมถึงผมก็แยกไฟล์ต่างๆไว้ด้วยนะใน sub file ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการเทรด scalping นะครับที่มีพารามิเตอร์ต่างๆ แล้วก็ในฝั่งของตัว DCA ในฝั่งของการ day trade ในการคำนวณ position ในการ snowball นะครับรวมถึงในฝั่ง copy trade ด้วย แล้วก็ grid ด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลดกันได้ สรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารล่าสุดกันเนาะว่ามี address หนึ่งที่กำลังไล่เก็บ Bitcoin อยู่นะครับเป็นวาฬตัวใหม่ แล้วก็สะสม Bitcoin ภายในเวลา 3 เดือนเนี่ยไปแล้ว 118,300 BTC นะครับหลายๆคนคิดว่าน่าจะเป็น BlackRock หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้ Bitcoin Spot ETF ก็ pending อยู่เนาะเขาน่าจะมากว้านซื้อรอหรือเปล่า พอ approve เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปนั่งไล่ซื้อแล้วนะครับราคามันก็จะปรับตัวขึ้นไปก็ได้ราคาที่มันค่อนข้างดีไปแล้วนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็พิมพ์เข้ามาคุยกันแล้วกัน ถ้าใครที่ยังใช้งาน OKX ไม่เป็นก็สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลย และใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ